ตอนนี้ หน้าแล้งไม่ออกนะคะ <coughs> เวลาหน้าฝนนะจะออกเต็มเลยหน่อมัน เอาไปต้มจืดแกงได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่พาไปดูต้นพริกไทย พริกไทย อามาอยู่ไหมเนี่ย <coughs> พาไปชมต้นพริกไทย นี่พริกไทยอ่อน ไม่เที่ยวสงกรานต์ครับ ไม่เที่ยวสงกรานต์หรือครับ น้องแก้ว อ๋อ อยู่บาไป แต่ยังไม่ถึงเวลาไปค่ะ บ่าวอีสานสวัสดีนะคะ คุณสิงห์อะไรอะ คุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ แม่วัน นี่ดูต้นนี่ พริกไทยอ่อนนี่ <coughs> ต้นพริกไทยอ่อนนะคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นไหม เต็มเลย พริกไทยอ่อนเต็มเลย พี่ติ๋มสวัสดีค่ะ ต้นของใครคะลูกแก้วเต็มเลย อ๋อ ของอาของเพื่อนพ่อนะคะ เพื่อนพ่อ เพื่อนรุ่นเดียวกับพ่อ เต็มเลยพริกไทยอ่อน เอามาเผ็ด แล้วก็มีประโยชน์ มี โอ้โห เยอะแยะเลย นู่นอีกต้นหนึ่ง พี่เทพ พี่ชาย สวัสดีค่ะ พริกไทยอ่อนใส่ผัดฉ่าค่ะ นี่พริกไทยอ่อนนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ แม่วันก็ทักทายพี่ติ๋มนะคะ เดี๋ยวแก้วขออนุญาตใส่ประแจพี่บ่าวกันนะคะ ได้ไปติดตามกันนะคะ นี่ แก้วขึ้นสัก 20-30 นาทีก็ลงแล้ว ลองดู ลองดู เอ๊ะ <coughs> นิด ยูฮู ยูฮู นิด สวัสดีเพื่อน พี่เทพพบุตรก็ทักทายพี่ติ๋มนะคะ พี่เตือนใจจ๋า สวัสดีค่ะ ใครอยากได้ต้น ไอ้นี่ นี่ นิดมันกินเป็นไหมเนี่ย กินเป็นไหมเนี่ย พริกไทยอ่อนเนี่ย กินเป็นไหม กินเป็นเปล่า เต็มเลยนะ นี่ เต็มเลยนะ ใบยอก็มีนะ นี่ลูกยอก็มีเด้อ ฝนตกโหที่บ้านไม่ตกเลยดูดิมีแต่ลมไม่ตกเลย ดูท้องฟ้า ท้องฟ้ายามแลง ทานไม่เป็นไม่กินผักโอ้โหเฮียพูดทานด้วย นี่มึงพูดกินก็ได้ พูดแดกก็ได้ไม่ต้องทานหรอกคือ นี่เขาเรียกว่าอะไรวะเสนียดหูโหพูดทานเนี่ยกู <laughs> เพื่อนกันเพื่อนกัน พี่อ้ายสวัสดีนะคะ พี่อ้าย เพื่อนกันเพื่อนกัน <coughs> ไก่ <laughs> ไปดีกว่าไก่ พาชมไปเรื่อย พาชมไปเรื่อยนะคะ ของตัวเองอะไม่มีของตัวเองอะ <laughs> ของตัวเองตายแห้งแล้งไปหมดละถ่ายนี่มะเขือพวงแห้งเหี่ยว เพราะว่าโหบรรยากาศมันร้อนมากนะคะ <sighs> แห้งเหี่ยว อันนี้ต้นจันผา ใครรู้จักมั่งต้นจันผา พี่บ่าวอีสานก็ทักทายพี่อ้ายสวัสดีนะคะ แม่วันก็ทักทายซีนิสสวัสดีค่ะ พี่อ้ายก็ทักทายคุณแบ็คโรดไลติ้งสวัสดีนะครับ พี่วินัยสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยแอบมีการกดไลค์ นี่ ต้นจันผา มันชอบขึ้นตามภูเขานะคะอย่างเงี้ย รู้จักกันเปล่า <coughs> กาญจนบุรีเต็มเลยนะคะ จันผา แบบนี้เขาเรียกว่าจันผา ส่วนมากแล้วมันจะขึ้นตาม ภูเขา